สวัสดีครับ เที่ยวไปเรื่อยเปื่อยอีกแล้วนะครับ อี พี นี้ก็จะเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาสักการะพระบรมสารีริกธาตุนะครับ หรือว่าพระเขี้ยวแก้วที่บริเวณท้องสนามหลวงเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลของชีวิตนะครับ ครั้งหนึ่งเราก็ต้องมาอ่าไหว้ <coughs> พระบรมสารีริกธาตุกันนะครับ ตรงนี้ก็มา บริเวณทางเข้านะครับ ตรงนี้ก็ต้องแต่งกายสุภาพเรียบร้อยตามที่ทางผู้จัดงานกำหนดด้วยนะครับ นี่เราได้มาแล้วเราเข้ามาแล้วนะครับ ผ่านด่านตรวจเรียบร้อย ตรงนี้ก็จะแจก ใบอะไรนะ ใบสวดมนต์กับดอกบัวนะครับ เพื่อเข้าไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุกันนะครับ ส่วนอดอกบัวนี่ก็จะ ไปไหว้แล้วก็ห้ามนำออกมานะครับ พระบรมสารีริกธาตุของเรานะครับ ก็จัดเนื่องในงานพระราชพิธีมหามงคลนะครับ เฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ถือว่าครบรอบ ห้าสิบ ปีเลยนะครับ ของความสัมพันธ์ไทยจีนนะครับ ตอนนี้ผมก็มา อ่าประมาณทุ่มครึ่งได้นะครับ อากาศกำลังดี ถ้ามากลางวันนี่อ๋อร้อนน่าดูนะครับเนี่ย พระบรมสารีริกธาตุเนี่ย หรือว่าพระเขี้ยวแก้วเนี่ย ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสององค์ที่อยู่บนโลกเลยนะครับ ท่านผู้ชม นะ ถือว่าเป็นบุญนะครับ ยังพอมีเวลานะครับท่านผู้ชม พระบรมสารีริกธาตุที่บริเวณท้องสนามหลวงนี่ก็จะจัด ให้เราเข้าสักการะถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยนะครับ โอ้ ช่วงเย็นๆผู้คนก็เข้ามากัน เยอะแยะพอสมควรเลยนะครับ โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์นี่ก็จะเนืองแน่น โดยเฉพาะช่วงใกล้ๆที่จะหมด การจัดงานนะครับ คือ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้คนก็จะเยอะเป็นพิเศษเลยนะครับ ก็ยังพอมีเวลานะครับท่านผู้ชม เข้ามา ประชาชนชาวไทยชาวจีนนะครับ ก็เข้ามาไหว้สักการะเป็นสิริมงคล โอ้นี่นะครับสาธุสาธุท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านที่ไม่สามารถมาร่วมพิธีตรงนี้ได้ก็รับบุญกุศลไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชม ประชาชนทั่วๆไปก็สามารถเดินเวียน รอบพระบรมสารีริกธาตุด้านล่างนะครับด้านบนที่เป็นแพลตฟอร์มสีแดงนั้นสำหรับพระภิกษุสงฆ์นะครับท่านผู้ชม ถ้ามาแล้วไม่เข้าใจมีเจ้าหน้าที่นะครับ ให้เราสอบถามได้ทุกจุดเลยนะครับ โอ้ดูด้านโน้นนะครับท่านผู้ชมเราเห็นวัดพระแก้วนะครับ สวยมากเลยนะครับท่านผู้ชมยามค่ำคืน ไม่แน่ใจว่าปิดกี่ทุ่มน่าสักสองทุ่มมั้งครับสองทุ่มไม่เกินสองทุ่มครึ่ง อ่า นี่ตรงนี้ก็มีลานอ่าลานไฟอยู่ข้างหน้า ประดับประดาตรงนี้ถือเป็นไฮไลท์เลยนะครับ ช่วงเย็นๆก็ดีอย่างหนึ่งนะครับคนไม่เยอะ นี่ตรงนี้นะครับก็มี พานดอกบัวนะครับสำหรับ ให้เราเนี่ยจุดวางดอกไม้นะครับสักการะ ให้เราขึ้นไปวาง หลังจากที่ไหว้เสร็จแล้วนะครับ
ขอความร่วมมือประชาชนที่สักการะ
ด้านหน้าเราก็จะเห็นนะครับโอ้นี่พระบรมสารีริกธาตุนะครับที่อยู่ตั้งอยู่บนกลางอ่าบริเวณท้องสนามหลวงนี่ซูมมาให้เราเห็นชัดๆเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้นี่ พระบรมสารีริกธาตุนี้นำมาจากอัญเชิญมาจากประเทศจีนเลยนะครับเฮ้ยเรามาดูตรงนี้กันดีกว่าท่านผู้ชมนี่ โอ้ อันนี้คือสวนไฟ แอล อี ดี เลยนะครับข้างหลังเป็น background ของ วัดพระแก้วของเรานะครับสวยงามมากเลยนะครับท่านผู้ชม กลางคืนอากาศเย็นๆนะครับไม่ร้อน โอ้โห ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ไหว้พระได้บุญด้วยแล้วก็ได้บุญทั้ง สายตาแล้วก็จิตใจนะครับโอ้นี่สวยนะครับ
โยปฏิปันโน
นี่แหละครับเราเห็นพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็มีพระจีนนะครับ นั่งอยู่ด้านบนด้วยนะครับ สาธุสาธุขอให้ปีนี้ทั้งปีเป็นปีมงคลสำหรับ กับผมนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมด้วยนะครับ บริเวณ ท้องสนามหลวงก็มีการจัดไม้ดอกไม้มาดับนะครับโอ้สวยงามมากเลยนะครับนี่นะครับมีสัญลักษณ์ไทยจีนนะครับความสัมพันธ์ที่ดีของสองประเทศนี้นะครับทั้งคนไทยเชื้อสายจีนและคนจีนที่อยู่เมืองไทยนะครับถือว่า มีเชื้อสายเดียวกันนะครับคนไทยเชื้อสายจีนแม้กระทั่งคนไทยทั่วๆไปก็ สาก็มีความเคารพนับถือซึ่งกันและกันละครับ
น้องวนก็มา
อ่าอิ่มอกอิ่มใจแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็กำลังจะเดินออกแล้วนะครับ นี่ได้ยินเสียงประกาศว่าจะให้สักการะได้ถึงประมาณสองทุ่มเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม นี่ตรงทางออกก็จะมีเจ้าหน้าที่แจกด้วยนะครับประวัติความเป็นมาของ อ่าอะไรนะเนี่ย น่าจะเป็นคาถาบูชาของพระสาพระพระสารีริกธาตุนะครับ ตรงนี้ก็บริเวณ ด้านหน้านะครับเน่ประตูตรงนี้เมื่อกี้เราเดินออกมา ถือกันคนละใบสองใบเลยนะครับ นี่ ตรงนี้คือทางออกนะครับ นะครับก็จบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ